One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
สวัสดีจ้าโตโต้เทยไทยมาแล้วจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขโขสุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับช่วงเมาท์มอยหอยสังจ้า วันนี้มีเรื่องราวนู่นนี่นั่นมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ อากาศวันนี้ก็ สิบสอง สิบสาม องศาได้แต่ก็สลัวเสลียนะคะ แสงสว่างไม่มากเท่าไหร่นะคะ วันสองวันที่ผ่านมานี่ก็ ถือว่าอุ่นเลยทีเดียว สิบห้า สิบหก องศาโตโต้กับพ่อใหญ่ก็ไปปั่นจักรยานกันนะคะ ปั่นไปหาเพื่อนเมืองนู้นเมืองนี้เมืองใกล้ๆรอบๆเรานี่แหละค่ะ สิบกว่ากิโลเมตรถึงราวๆยี่สิบกิโลเมตรได้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นคลิป ต่างๆ คลิปสั้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติเมืองหนาวช่วงฤดูนี้ ดอกไม้เมืองหนาวต่างๆกำลังเริ่มบานเริ่มผลิหลากหลายที่ธรรมชาติกำลังสวยงามก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปด้วยกับการนั่งคุยในบ้านบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้โตโต้เองก็เหมือนทุกคนรู้ดีนะคะ ว่าโตโต้เองตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ จะทำแค่บางวันก็สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็เสร็จ ถ้าเสร็จก็จะมีเรื่องราวมานั่งคุยกันด้วยหรือว่าถ่ายทำข้างนอกด้วยผสมผสานกันไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องสามีฝรั่งเกษียณอยู่บ้านด้วยกันตลอดก็อาจจะมีหงุดหงิดใส่กันนะคะ ก็คือเรื่องของโตโต้เองกับพ่อใหญ่นะคะ วันนี้ก็เลย สองสามวันก่อนก็เลยคุยกัน วันนี้แกก็เลยเริ่มไปออกกำลังกาย แต่ก่อนแกก็จะไปออกกำลังกายอาทิตย์ละสองสามวันนะคะ วันละชั่วโมงก็ว่ากันไป โตโต้ก็เลยคุยกันว่าเธอก็ต้องให้เวลาฉันด้วยฉันอยากทำนู่นทำนี่อยากทำคลิปทำอะไรด้วยถ้าเฝ้ากันตลอดเวลาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาบางครั้งเราไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ นอกจากเป็นคลิปเที่ยวนะคะก็จะได้ถ่ายแกด้วยบ้างเป็นบางครั้งนะคะถ้าแฟนคลับ เอฟ ซี เก่าๆติดตามกันมานานก็คงจะรู้ดีนะคะ พอสองสามวันก่อนก็หันหน้าเข้าคุยกันว่าแบบนี้แบบนั้นต้องมีเวลาว่างให้ฉันบ้างแต่ก่อนแกไปทำงาน เจ็ดโมงครึ่งแกออกบ้านกลับมาบ้านก็ห้าโมงกว่านะคะเราก็มีเวลาทั้งวี่ทั้งวันเราก็รับผิดชอบส่วนการทำความสะอาดบ้านทำอาหารทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านก็ว่ากันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นไปตลาดไปซื้อของส่วนมากก็โตโต้เป็นคนทำแต่ตอนนี้แก เกษียณตั้งแต่ กลางปีที่แล้วนะคะทีนี้ก็เลยเริ่มหันหน้ามาคุยกันให้เวลาว่างกันด้วยอะไรด้วยนะคะให้ความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกัน แต่เรื่องหึงเรื่องหวงเรื่องการเช็คนู่นเช็คนี่แกก็ไม่มีปัญหานะคะแต่เราก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะแต่แค่ปรับแค่คุยกันเฉยๆ นี่แหละค่ะการที่อยู่กับฝรั่งเกษียณฝรั่งอายุมากบางคนก็คิดว่าง่ายนะคะ แต่คำว่าคนแก่นะคะบางครั้งอารมณ์ของเขาก็อาจจะเหมือนเด็กเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเราจะไม่แก่วันข้างหน้าเราก็จะแก่เหมือนกันแต่โตโต้เองก็บอกแกอยู่ว่า เธอก็บางครั้งก็ออกไปหาเพื่อนก็ได้ไปทำนู่นทำนี่ก็ต้องแบ่งกันเราก็อยากจะไปเดินไปเหินคนเดียวบ้างไม่ใช่ว่าไม่รักกันไม่อะไรกันนะคะแต่มันถ้าตัวติดกันเป็นปลาต้องโกตลอดเวลาบางครั้งมันอาจจะหงุดหงิดใส่กันได้ง่ายนู่นนี่นั่นอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะถ้าเป็นคู่ผัวตัวเมียมีลูกมีเต้าไปกันสามคนสี่คนห้าคนมันก็ไปคนละแบบกันนะครับเพราะว่าลูกด้วยอะไรด้วยแต่เรามันสองคนตายายนะคะวันนี้ก็เลยบอกแกไปออกกำลังกายซะไปนะคะเธอจะได้แข็งแรงนู่นนี่นั่นมันก็ดีกับสุขภาพด้วยเราก็ห่างกันนิดหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงวันหนึ่งนะครับเพราะว่า อากาศเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตอนบ่ายนี้โตโต้ก็บอกอยู่แล้วฉันก็จะพาเธอไปปั่นจักรยานเหมือนเดิมเราก็ไปปั่นจักรยานกัน อาจจะไปฝั่งทางเยอรมนีก็ได้เพราะว่าเมืองโตโต้เองก็ติดเขตชายแดนนะคะ เก้ากิโลเมตรก็ถึงอีกเมืองนึงหรือสิบกว่ากิโลเมตรก็ถึงอีกเมืองนึงก็อาจจะไปย่านชายแดนก็ได้ค่อยว่ากัน ก็จะให้ทุกคนได้เห็นวิวทิวทัศน์สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะหลากหลายอย่างนะคะนี่แหละค่ะการใช้ชีวิตกับฝรั่งเกษียณเราก็ต้องวางแผนกันแบบนั้นแบบนี้แบบนี้เมื่อวานโตโต้เองก็โพสต์ไปในเพจของคนไทยในเนเธอร์แลนด์ที่เขาช่วยกันหรือว่าเพจคล้ายๆกับ เจ้าหน้าที่ที่เขาเคยติดต่อกับพวกสถานทูตได้อะไรได้ต่างๆนะครับเป็นเพจใหญ่เหมือนกันของคนไทยอาศัยอยู่ในประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ เราก็โพสต์เข้าไปถามเรื่องวีซ่านะคะกำลังว่าจะทำวีซ่าเพราะว่ารอบนี้โตโต้กับพ่อใหญ่จะไปเมืองไทยสามเดือนนะคะสำหรับพ่อใหญ่ก็ต้องขอวีซ่าถ้าเกินหนึ่งเดือนหรือเกินสี่สิบห้าวันช่วงหนึ่งเขาก็อนุโลมสี่สิบห้าวันก็คือเข้าประเทศไทยได้ฟรีวีซ่านะคะตอนนี้ก็ถามไปแต่ทีนี้วีซ่าก็เปลี่ยนทุกปีสมัยก่อน ก็ส่งพาสปอร์ตก็ยื่นคำร้องขอไปอะไรไปจ่ายเงินไปแล้วก็ส่งพาสปอร์ตไปสถานทูตแต่ทุกวันนี้ก็เขาบอกว่าขอออนไลน์ได้แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆแนะนำกันก็ถือว่าดีมากนะคะสำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์ก็เข้ากลุ่มได้นะคะไทยเนเธอร์แลนด์นะคะก็มีปัญหาเรื่องการเรียนเรื่องวีซ่าเรื่องการทำมาหากินและการอาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์ก็หลากหลายคนก็ช่วยกันดีนะคะแต่เขาก็แนะนำมาว่าแรกๆก็ต้องขอวีซ่าก่อนได้แค่หกสิบวันนะคะหลังจากนั้นโตโต้เองกับแฟนก็ค่อยว่ากันอาจจะบินไปเวียงจันทร์ไปเขมรหรือไปกัมพูชาหรือไปเวียดนามก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งก็จะได้กลับมาเดือนสองเดือนสำหรับเรื่องวีซ่าเพื่อนๆก็ออกความคิดเห็นและก็แนะนำกันดีเพราะว่าบางคนก็มี plan มีแผน แฟนก็เกษียณเหมือนกันกับเราเผื่อไปเมืองไทยเราก็ได้ความรู้กับเรื่องการทำวีซ่าไปเรื่อยๆนะคะตัวบทกฎหมายของแต่ละเมืองแต่ละประเทศก็แตกต่างกันไปนะคะแต่ก็ถือว่าดีคนไทยอยู่ที่ไหนก็มีน้ำใจช่วยเหลือกันแนะนำกันดีนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็หลากหลายอย่างหลากหลายเรื่องราวนะคะ แต่สำหรับโตโต้กับพ่อใหญ่ก็พยายามนั่นแหละค่ะ น้อยอย่างน้อยบางครั้งแกเห็นแล้วแวบแวบแวบขึ้นมาแกก็เงียบบ้างคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็นคนหนึ่งนั่นคนหนึ่งนี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างการใช้ชีวิตกับฝรั่งก็ต้องเปิดเผยแล้วก็หันหน้าเข้าคุยกันเคลียร์กันไปอย่าสะสมความโกรธนะคะเคลียร์กันไปวันต่อวันซะส่วนมากเรื่องแบบนี้เรื่องแบบนั้นกล้าพูดต่อหน้ากันอย่างน้อยเราก็มาเป็นแฟนกันเป็นคู่รักเราไม่ใช่คู่แข่งนะคะแต่สำหรับบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจอย่างโตโต้เอง การที่ได้สามีได้แฟนอายุมาก ก็เป็นเพราะว่าตัวเราเลือกเองนะคะ ตอนอยู่เมืองไทยตอนที่เริ่มหาฝรั่งบางค่าทวนที่ท่องอยู่ในสมองว่าจะกิ๊กจะแฟนต่างชาติเท่านั้น ตอนนั้นก็มีฝรั่งตั้งแต่รุ่นยี่สิบกว่าก็มีสามสิบกว่าก็มีมาจีบมาคบดูนะคะแต่เราเลือกเองที่อยากจะได้คนที่มีอายุมากกว่า เพราะว่าตอนก่อนที่จะมาอยู่พัทยา ก่อนที่จะหาแฟนฝรั่ง เราก็เคยมีแฟนคนไทยอยู่นะคะคลิปต่อไปจะคุยเรื่องแฟนคนไทยอย่างดุเด็ดเผ็ดมันให้ฟังถึงขั้นวิ่งจะไปตบไปตีกันเลยทีเดียวนะคะณตอนนั้นนะคะเราก็ยังอายุยังน้อยอยู่เดี๋ยวโตโต้จะคุยคลิปหน้าให้ฟังนะคะว่าตอนใช้ชีวิตอยู่กับแฟนคนไทยเป็นแบบไหนสวยๆอย่างเราก็ต้องผ่านมือคนไทยอยู่แล้วนะคะกว่าจะมาถึงมือฝรั่งมังค่านะคะ นี่แหละค่ะการใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งนะคะก็ถือว่า ยากง่ายแตกต่างกันไปวัฒนธรรมภาษาของเขาพื้นเพของเขาการกำเนิดเกิดมาของเขามันไม่เหมือนเราด้วยนะคะเราค่อย ปรับค่อยเปลี่ยนเข้าหากันค่อยจูนเข้าหากันนะคะอย่างโตโต้เองก็เลือกเองนะคะอายุห้าสิบกว่าขึ้นมาเผื่อมีความอบอุ่น การงานที่มั่นคงดูแลเราได้เพราะว่าแต่ก่อนแต่ไหนแต่ไรเราต้องคอย take care ดูแลคนอื่นมาตลอดตอนที่เราได้แฟนคนไทย เราก็มีแต่ดูแล take care เขานะคะพอเราเลือกต่างชาติเราลองดูซิว่าอายุเท่าไหร่เท่าไหร่การงานจะมั่นคงการเงินเขาจะดีเราก็มองไปนะคะเพราะเราก็อ่านเกมไปเพราะว่า ประสบการณ์ต่างๆมันก็สอนเรานะคะให้เรารู้เรื่องชีวิตการใช้ชีวิตคู่การเลือกคู่ก็ว่ากันไปนะคะแต่ทุกวันนี้สังคมมันก็เปิดกว้างนะคะการจะหาฟงหาแฟนหาฝรั่งสายฝอไม่ว่าจะไปตรงแหล่งที่มีฝรั่งโดยตรงภูเก็ตสมุยพัทยา ปัดพงกรุงเทพอะไรสถานที่ต่างๆหรือว่าเราจะหาในโลกออนไลน์ ก็หาได้นะคะเราอย่าใจร้อนสำหรับน้องๆกำลังหาฝรั่งเห็นหลากหลายช่องทางที่ถามเข้ามาก็ เราอย่าใจร้อนพอเราก็ให้โอกาสตัวเองค่อยๆศึกษาเรียนรู้คนนู้นคนนี้ไปนะคะสักวันก็เจอคนที่ใช่คนที่ไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงเราคนที่คุยกันแล้ว ถูกคอจะเป็นฟงเป็นแฟนกันได้มันได้อยู่แล้วนะคะถ้าเราพยายามด้วยอะไรด้วยนะคะเราไม่ใจออกเสียก่อน เพราะว่าตอนโตโต้คบโตโต้คบพร้อมกันเยอะมากนะคะสี่สาห้าคนหกคนก็ว่ากันไปตอนทั้งคบในโลกออนไลน์โลกความเป็นจริงทางพัทยาด้วย กว่าจะรู้กันนะคะก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะตอนนั้นโตโต้ยิ่งพาก็เหมือนย้ำหลายๆครั้งโตโต้พาฝรั่งไปบ้านหกเจ็ดแปดคนเลยทีเดียวเพราะว่าหนึ่งเราอยากจะเปิดเผยให้เขาเห็นว่าฐานะการเงินการงานพ่อแม่พี่น้องเราเป็นยังไงเขาจะยอมรับเราได้ไหมเราก็เลย กล้าโชว์เขาทุกอย่างนะครับเพื่อ เขาจะได้เห็นว่าเราอยู่แบบนี้แบบนี้นะเขาจะได้ช่วยชีวิตเราด้วยเผื่อเราได้มีโอกาสดีๆได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเราด้วยเราก็คิดอย่างนั้นมันจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่การใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งก็คือเราต้องกล้าพูดกล้าคุยกล้าเปิดเผยต่อกันทุกแทบทุกเรื่องก็ว่าได้นะคะน้อยนักน้อยหนาที่จะเก็บไว้ในใจคนเดียวอาจจะมีบ้างเรื่อง ญาติพี่น้องอะไรก็ว่ากันไปเรื่องเงินเรื่องทองที่ส่งเสียพ่อแม่พี่น้องเราเราก็อาจจะมีหลบมีซ่อนมีปิดบังแฟนไว้นิดนึงนะคะสำหรับโตโต้เองนะคะแต่คู่อื่นก็ ไม่กล้าก้าวล่วงนะคะเพราะว่าแต่ละคู่แต่ละชีวิตเป็นมาพื้นเพต่างๆแตกต่างกันไปนะคะวันนี้มีเรื่องนี้ล่ะค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ